บรรยากาศก็ตามนี้นะครับ นี่ก็เป็นลานน่าจะกลางตรงนี้ ฝั่งนู้นเป็นเซี่ยวนู้นเป็นของร้านอาหาร นี่ก็เป็นลานกว้างๆตรงนี้มีอีกหน้าหนึ่งที่ลงเบ็ดได้ ถ้าจะมาตกปลาตรงนี้ก็เหมาะ โอ้คนเยอะเหมือนกัน บรรยากาศดีมากครับ ตามมานะครับ ใครอยากมาร่วมกิจกรรม โอเค เดี๋ยวหาที่ลงทับก่อน แล้วเจอกัน
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you, real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know?
Can you tell me something?
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But the night is slowly,
I just want to say that.
oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. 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 Ooh, I think it's slowing down.
No, more give me hug, more want to talk.
ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำอะไรนะ คลองใหญ่เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองใหญ่เขต อำเภอปลวกแดงนี่ก็เป็นบรรยากาศ ยามเย็น เวลาช่วงนี้ก็เวลาประมาณสัก ห้าโมงหกโมงละโมงเย็น เพิ่งเสร็จแคมป์กันเสร็จ แล้วก็กำลังทำกับข้าว ผมพาไปดู นี่ก็ ตอนแรกเลย เป็น ที่อาบน้ำ ผมสั่งเพิ่งสั่งถังใหม่ไปถังเก็บน้ำใหม่ที่ จีน กำลังส่ง นี่ก็เป็นฝักบัว ใช้อาบน้ำ ห้องน้ำสำหรับผู้หญิง อาบข้างใน พาวนไปดู ฮะ นี่ตะขออันนี้ห้องน้ำ บรรยากาศข้างในก็ มันก็จะประมาณนี้สำหรับผู้หญิงอาบก็ฝักบัว ดึงฝักบัวเข้ามาอาบหรือไม่ก็จะหย่อน หย่อนฝักบัวให้น้ำมันเข้าข้างบนก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง ไม่มีมือ อ้าวไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปดูแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเนี่ยหย่อนฝักบัวเข้าตรงนี้ก็ได้ ก็ เป็นปั๊ม ดี ซี ปั๊ม ดี ซี ดี วาย จริงๆมันเป็นปั๊มดูดสำหรับดูดน้ำมันดีเซล ในชาร์จนี่ก็ไฟ ซี โอ บี จากสีดอนบ็อก อ่าวันนี้ลืมรีโมทมาแต่ว่ามีไฟมาเปิดไฟเปิดมาแล้ว แต่ลืมรีโมท ใช้ power box
มันก็ต้องบอกว่าไม่เอา
อันนี้เป็น power box ของลูกค้า เอามาเทส สิบสองจุดเก้า หมดเยอะมากเลย แล้วก็เปิดพัดลม พัดลมตัวหนึ่งลม ดี ซี อันนี้เราก็ย่างปลากันอยู่ ปลา ปลาเราไม่ได้ตกนะซื้อมาจากตลาด ปลาดุกย่างอันนี้มือย่าง ของกินก็ มี นิดๆหน่อยๆ นี่ก็ทำกับข้าว จริงๆวันนี้เรานึ่งข้าวนะเนี่ย หม้อนึ่งกระสิง นี่ลวกเกี๊ยวอยู่ แล้วก็เป็นไฟใช้เป็นไฟ ดี ซี ขนาด สิบสอง วัตต์ไม่แน่ใจน่าจะ สิบสอง วัตต์หรือไม่ก็ เก้า วัตต์ผมจำไม่ได้ ใช้ไฟจาก กล่อง Power Box ของซีดอน กินกระแสที่ สองจุดหก สองจุดห้า รวมกับพัดลม ดี ซี ตัวนี้ด้วยใช้ด้วยกัน ส่วนของนั้นก็ไฟ ซี แอล บี ข้างบนนู่นกับ พัดลมตัวนี้ ก็หลักๆก็มีแค่นี้ กับข้าวกันทำกับข้าวกัน อ่ะเดี๋ยว มารีวิว ทับกันหน่อย ไม่มีโอกาสรีวิวสักที เดี๋ยวทำละเอียดทำรีวิวละเอียดวันหลัง ผมใช้เป็นคานเหล็กนะ เหล็กสองท่อน สวมกัน อ่ะอันนี้อันนี้เป็น ช่วงที่สวมกัน เวลาเก็บก็จะจะสไลด์เข้า สไลด์ท่อนท่อนปลายเข้า แล้วก็สั่ง พาชีตจาก นี่เลย พาชีตไทย ขนาดที่ผมสั่งไปก็ ห้าจุดห้า เมตรคูณ สามจุดห้า ใหญ่มากพอดี สำหรับแคมป์ หกถึงสิบ คน กำลังพอเหมาะ บรรยากาศยามเย็น ก็จะประมาณนี้ เสาใช้เสาของลิดาลิโด เสาแดงเสาใหญ่ ก็ดี โอเค ร้อนละ อ่าตากพัดลม บรรยากาศสุดๆนี่ก็เป็นกลุ่มคนที่เขามาตกปลาเห็นเห็นเขาได้เยอะอยู่เมื่อกี้ ใครสนใจก็มาตกปลามาแคมป์ โอเคเดี๋ยว ผมขอตัวไปทำกับข้าว ก่อน เดี๋ยวมีอะไรอะมาอัปเดตรีวิวอีกครับโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ